มาต่อกันอีกหนึ่งร้านนะคะ แถวซีเหมือนติงค่ะ ร้านนี้นะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ เส้นสด ร้านชื่อว่าเหล่าซานตงนะคะอยู่ชั้นใต้ดินนะคะ
อยู่
B1 นะคะ ของตึกหวานเหนียนค่ะสามารถเอาชื่อนะคะไป
ค่ะ
search Google ได้เลยนะคะ แล้วก็สังเกตหน้าร้านนะคะ ตามในคลิปเลยค่ะ เอกลักษณ์ของที่นี่นะคะ เส้นจะเป็นเส้นสดนะคะทำมือค่ะเส้นจะแบนๆนะคะ
ค่ะ
แต่ว่านุ่มมากเลยที่เราสั่งนะคะ
ค่ะ
จะเป็นเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องในด้วยเนื้อชิ้นใหญ่แบบนี้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่านุ่มละลายในปากมากๆเลยค่ะแล้วก็เป็นเส้นบะหมี่ทำมือนะคะ
ค่ะ
ที่ชอบที่สุดก็คือเอ็นค่ะ เอ็นดีมาก น้ำซุปนะคะ ก็หอมนัวนะคะ หอมอบอวนในร้านมากเขามีเป็น
เลยค่ะ
station น้ำจิ้มนะคะ สามารถไปตักได้ชอบเผ็ดนะคะเขาก็จะมีเครื่องปรุงนะคะ
ได้
เป็นเต้าเจี้ยวนะคะแล้วออกเผ็ดๆมีทั้งแบบเผ็ดแล้วก็แบบไม่เผ็ดนะคะ
หน่อย
เราใส่ไปทั้ง2อันเลยค่ะ คือดีมากคือจริงๆน้ำซุปของเขานะคะ
มาก
ก็อร่อยอยู่แล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ
คะ
ชามใหญ่มากเนี่ยเส้นเราก็กินไม่หมดที่เป็นสายเนื้อนะคะ
หมด
แนะนำร้านนี้ค่ะ อร่อยจริงๆไม่ผิดหวัง การันตีด้วยรางวัลมิชลินนะคะ ใครอยากลองไปตามกินนะคะ อย่าลืม save คลิปนี้เก็บไว้ด้วยแล้วกันนะคะ มาต่อกันอีกหนึ่งร้านนะคะ แถวซีเหมือน